ครับพี่น้อง กะ บ่แล้วก็เหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวพามาเมืองส่งงานนะครับให้นี่เป็นการเรียบร้อยครับ ไถเจ้าของหน้าบ้านเองนะครับพร้อมปั้นไปในโตจบที่ที่เดียวเลยนะครับผมเบิกไถปั้นนะครับเมาร่วมกัน นี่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  เออ ครับรถหน่อยล่อลงปั้นครับเจ้าของหน้ากำลังวานเข่า ส่วนค่าของผมก็อายสายมาหัดน้ำไก่เพื่อนไล่ดินลงมารุมครับบ่อยไล่เรียบนะครับ ยังเยกวัน นุ่มเบแดงเขาผมให้ แต่งโน่นเทิงนะครับ เพราะว่าดินตั้งรับกันแห้งนะพี่น้องก็ไม่ลาง โอ้ย ก็เหตุโหดแต่อาจารย์นะก็ตี เงินสามหมื่นรถ สองคันใหญ่ก็รถหน่อยนะครับ แต่ที่ตกอยู่มือก็กลัวนะครับตีไปเลยเกือบสองมือพี่น้อง รถหน่อยก็ถือขั้นละสองสามพันนะครับมาไถมาปั่น นะครับหน้าให้ไถปั่นครับ เป็นกำลังวานเขานะครับผม หนางานก็ใหญ่อยู่ครับ โอ้รถไถฟอร์ดมาพอเห็นสี่สิบเลยบัด แก้ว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 เฮ็ดแบบนี้จะถูกต้องแล้ว ตัดตีนคู่นะครับผม เบาเด้ออาจารย์เด้อมันสูงอยู่เลยนี่ ความลึกประมาณ สามเมตรนะครับพี่น้องให้เทิงกับไฟล่างตัวนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าครับปลูกยาง ปรับเล็กๆน้อยๆครับค่อยสร้างมันครับว่าแต่มันหาบนะพี่น้องแบบว่าให้นาดินมันละเอียดนะครับแล้วก็ลงหางสามนะครับผม แต่ว่าตอนสิยกล่องเพิ่นก็สิจ้างไม้นะครับคันเพิ่นสิปลูกไว้นะพี่น้อง แต่เขาลงหางสามตัดรากไม้ไว้ให้เพิ่นซะก่อนนะครับ แมคโครกับเพิ่นเน็ตงานเป็นมือที่สี่นะครับเพราะว่าต้องเทิงมันเป็นโน่นนะพี่น้อง เป็น โน่นเถียงนะครับโน่นเถียงเก่านะครับนะครับเถียง แบบว่าดึงดินให้มัน slope กันนะครับให้มันเป็นตะเมืองนะครับแต่ก่อนมันเป็นโพนเอาเจาะไอ้แจะสูงสูง โพนกับบ้านภูเขาหมดแล้วพี่น้องมันหน่วยใหญ่ครับรถไถนี่ หน่วยคาดินอยู่เป็นอาทิตย์พอแล้วพี่น้องเขาเป็นเหตุครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ค้างกันนะครับแต่ว่าเจ้าของมันมีรถไถ ห้าสิบ เพิ่นก็น่าสิเฮ็ดเองนะพี่น้อง ไว้พาเมืองแมคโครนะพี่น้อง คือขานยางสินะ เมืองรถไถไปซะก่อนครับได้สิยางขึ้นไปจังหน่อย จวดครับห้าสิบผ่านเขาดีครับพี่น้อง น้ำหนักมันดีกว่าสี่สิบนะครับผ่านหลัง ส่วนสี่สิบผมก็รอปั่นนะครับ ปั่นตามตูดไปเลยครับผม จับประดับเรียบร้อยนะครับหน้าติดเสติดห้อง หน้ามามันโมถึงก็เหลือหน่อยครับรับประกันหาบแต่ขอเฮ็ดให้ดีที่สุดคือเก่าครับ โอ้ <laughs> เหยียบแห้งเลยนะ ให้นี่สามไร่กูกลัวครับเกือบสี่ไร่ ปรับเป็นแปลงเดียวเลยครับ ขาแมคโครบ่ฮื้อไปบ่ครับขาดินเป็นขาเลยนะครับผมหน้าให้นี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ต่อๆกันมากับคลิปก่อนนะครับที่บ่เป็น อี พี ส่งงานนะครับผม แนวใน อี พี ส่งงานก็จะถ่ายคลิปนึงมาจากพี่น้องครับมีเวลาว่างนะครับ ถ้าไม่ไพ่คำไห้ก็บ่ได้ถ่ายครับ ก็สิเหลือหน้าให้หนึ่งอยู่เทิงครับสองให้เป็นให้หนึ่ง ถ้ามาให้หนึ่งก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับก็น่าจะแล้วไว้อยู่ ตอนนี้ก็ปรับเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิลงหางสามครับ โอ้ใจเย็นครับลูกพี่อะไร รุดดินถือก็พูดนะครับพี่น้อง บอกว่าสาดไปเลยมาตอน เดี๋ยวหมอนี่ก็เป็นไม้ม่วงยี่พันนะครับแต่ก่อนเป็นสวนม่วงยี่พันอยู่นี่นะครับ เป็นมีโฉนดนะพี่น้องมาเป็นป่านะครับเป็นพื้นที่หน้าครับ ที่หน้าเก่า สมัยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเฮ็ดไว้นะครับ ก็เป็นสปกที่ขึ้นโฉนดครับบอกตรงๆนี่ละ ถามว่าผิดบ่มันก็เฮาบ่ได้ม้างป่าก็บ่ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าเก่าอยู่แล้ว เฮามาเฮ็ดหน้าว่านเขานะครับเฮาบ่ได้มาเฮ็ดป่า ส่วนแมคโครเพิ่นก็มาหลอกดินอยู่กับหม่องครับเฮาบ่ได้เอาดินนี้ไปขายหม่องอื่นนะครับ บอกตามหลักเกณฑ์นะครับผม เอาไล่ดินจากหม่องสูงมาหาหม่องต่ำเอาง่ายๆพี่น้องจกโพ่นออกครับ เพื่อว่าเฮาสิมาเฮ็ดพื้นที่ทำกินนะครับ ปลูกหยังก็ตามแต่เจ้าของเพิ่นนะครับผม ลากไว้ไกลเลยไม่ต้องขี่ ไป นี่ครับเหลือหน้าสองไฮนี่ครับ เฮ็ดเป็นไฮหนึ่ง พร้อมไถวานปั้นครับ บ่มีวานนะครับวานเจ้าของหน้าวานเองผมเอารวมใส่กันซื่อๆ เมื่อยพี่น้อง ย่างไกลหลายหลาย รับจบจบทีเดียวนะครับผม เออ มันต้องเฮ็ดหยังอีกครับ เฮ็ดแล้วก็แล้วครับทาเกี่ยวเขาพี่นาพุ่นนะครับ ข่อยบ่ข่อยก็จังว่ากันทีหลังครับ พอแก้ให้ได้ก็สิแก้ให้ครับ ครับ สวิตโมสองร้อยสิบ ก็คันนี้ก็รถ ทีมงาน พี เอ็ม นะครับ ของพ่อม่วนจังหวัดอุบลเฮาครับผมมันกันเหลือง แมคโครมันก็มีหลายตัวครับแยกกันเฮ็ดอยู่ต่างบ้านต่างซอย แต่ว่ายามเพิ่นมีงานแถวบ้านผมเพิ่นก็เอิ้นผมมาเฮ็ดนำประจำครับถือว่าดีอยู่ครับ กับนายนาเพิ่นก็เอิ้นครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นผลาพี่น้องเนี่ยมาเฮ็ดร่วมงานนำเพิ่นครับ งานน้อยงานใหญ่เพิ่นก็เอิ้นนะครับผม แล้วงานนี้ก็สิพาไปลงงานใหม่อีกนะครับ ตอนนั้นก็เป็นงานไร่ให้หน้าเจ็ดแปดไร่นะครับเห็นว่าแปลงหนึ่งครับแต่ว่าในเมืองไว้ ครับเขี่ยดิ่งม่วนเห็นเป็นโน่นนะครับดึงลงมาใส่ม่วนมันต่ำแต่ว่าก็บ่ได้เห็นเสมอนะพี่น้อง แนวแนวเพิ่นอาจจะปลูกมันนะครับผมว่าน่าจะได้การอยู่ครับแถวนี้มันสูงครับ ปลูกมันนี่ได้การนะครับดินเป็นดินแนวนี้บ่หึมน้ำครับผม บ่เข้าไปใกล้แล้วครับฮ้อนแดดแดดร้ายครับ โอ้เสียงห้าสิบคือดังแห้งเลยเนาะบาด ไอ้หนุ่มเบิดแดงมารอบนี้ก็ได้เงินเมื่อหลายหมื่นอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็บอกให้ผมไปเฮ็ดงานนำเพิ่นอยู่หรอกครับแต่ว่าผมก็ติดงานผมหลาย ถ้าแล้วเบิดก็ยังสินำไปครับจานต้อมก็ บ่ได้ลงมาง่ายพี่น้องบ้านเพิ่น จอบสิปลูกมันเอาง่ายๆนะครับคือว่าฝนจักสิตกบ่ตกครับถ้าตกก็ได้ปลูกไว้ครับถ้าบ่ตกก็บ่ได้ปลูกครับเพิ่นว่า คันเป็นลงมาเกิดฝนตกอยู่บ้านก็สิได้เขียวคืนเมื่อครับเพิ่นว่า คือสิได้ตีรถกลับกลางคืนเลยนะครับมันก็บ่คุ้มคือว่าล่ะพี่น้องมามันก็ต้องมายั้งจักหน่อยนะครับซ้ำผมไปบ้านเรา ผมก็ไปยั้งเป็นอาทิตย์เป็นสองอาทิตย์ก็ว่ากันไปครับ คือไปมื้อหนึ่งสองมื้อนี่บ่คุ้มแน่นอนครับบอกได้เลย มันแบบว่า บ่ได้การปานใดนะครับ โอ้เสียงรถนี่ สุดจัดพี่น้อง ตอนนี้เป็นเรื่องธงกลางป่านะครับ ก็ลางลงไปก็เป็นเสเป็นพะโลดครับที่มาเลาะหาอยากหากินตึกปูตึกปลาซิดปลายิ่งปลาผมมักเบิดนะครับพี่น้อง มักในการหาอยากหากิน บางเทื่อเมื่อแต่เฮ็ดงานในเมื่อยนี่ทีมงานชวนไปยิงปลาก็ไปครับ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องใจมันรักเนาะ ยามมื้อเช้าบัดบ่อยากลุกบาดนี้ครับ โอ้พ่อใหญ่เราก็รู้บ้านเขาครับพี่น้องแดดร้ายครับ ปีนี้เข้ามาแปดสองหนฝนสิบ่มาง่ายครับผม เอาไปชม อี พี ต่อไปอีกนะครับ ไม่มีเวลาตัดต่อครับทายเธอเดียวสิบนาทีเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องมึงผลงานการแสดงนะครับติชมได้ครับมองไหนบ่ดีบ่งามสิแก้ไขพัฒนาให้นะครับผม แต่ว่าเรื่องความแรงความโหดกะยังอยู่คงเดิมนะครับ มันว่าจะไหนสิตายสิซ่อมผมก็บ่เศร้าครับ ตอนนี้ลูกปืนพานหลังก็ได้แตกเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ก็เหลือแต่ สิ ตาบเกลียวคันเขาเอานะครับ เปลี่ยนแหละครับมันบ่เศร้าน็อตมันหลุดครับ เอาไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ